สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับอุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับเจอหน้ากันแล้วอย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์กดฟรีไม่เสียตังค์ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามด้วยขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะเจอกันทางแฟนเพจ เจอกันทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับอ่ะก็เดี๋ยวคุยกันทางเพจก่อนแล้วกันนะครับวันนี้มีประเด็นที่เราจะต้องมาพูดคุยกันเรื่องของผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ แบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับ 2022 ที่ประเทศกาตาร์เหลืออีกแค่ 2 คู่ 4 ทีมนะครับคืนนี้ที่จะลงทำการแข่งขันเนี่ย 4 ทุ่มนะครับมี 2 คู่แล้วก็อีกตี 2อีก 2 คู่คืนนี้ผมไม่ได้บรรยายไม่ได้พากย์เสียงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวตอนคู่ 4 ทุ่มเนี่ยว่าจะนั่งดูคู่ อุรุกวัยกับ ใครนะ กับกาน่า <laughs> นะครับอุรุกวัยกับกาน่า ว่าจะดู ดาร์วินนูนเยสนะครับตั้งเตะของลิเวอร์พูลแล้วก็ กองกลางหรือเปล่ากองกลางหรือกองหน้าของกาน่านะครับที่มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลอยู่ นะครับก็อาจจะ เป็นนักเตะลิเวอร์พูลในอนาคตเนาะ <laughs> ว่าไปนั่นนะครับ รวมถึงที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ เรื่องของผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับผมนั่งพากย์เสียงคู่ตี 2ระหว่างเยอรมันคอสตาริกากับเยอรมัน เรียกว่าบอลเนี่ยโอ้โหพลิกไปพลิกมาลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะครับปลิ้นไปก็ปลิ้นมานะครับออกสตาร์ทมาเนี่ยเป็นญี่ปุ่นกับสเปนเป็นสเปนกับญี่ปุ่นนะครับกอดคอกันเข้ารอบ เล่นไปสักพักหนึ่งพอ เยอรมันขึ้นนำนาทีที่10สเปนขึ้นนำนาทีที่12ก็ยังกลายเป็น ญี่ปุ่นขออภัยก็ยังกลายเป็น สเปนกับญี่ปุ่นเข้ารอบอยู่แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งจบครึ่งแรกสถานการณ์ตอนนั้นคือสถานการณ์จบครึ่งแรกเนี่ยยังเป็นสเปนกับ ญี่ปุ่นเข้ารอบ นะครับยังเป็นสเปนกับญี่ปุ่นเข้ารอบแต่พอออกสตาร์ทครึ่งหลังมานะครับใครจะไปรู้ครับคอสตาริกา ก็ตีเสมอบาเยิร์น ไปโน่น <laughs> เอ๊ยยังไง ขนของเยอะไปหรือเปล่านะครับคอสตาริกาตีเสมอบาเยิร์นงงแดกเลยครับ คอสตาริกาตีเสมอเยอรมันนะครับแต่ก่อนที่คอสตาริกาจะตีเสมอเยอรมันเนี่ย อีกสนามหนึ่งครับ อีกสนามหนึ่งญี่ปุ่นกับ สเปนซึ่งจบครึ่งแรกในสเปนนำ 1-0 ใช่ไหมครับแต่ญี่ปุ่นนี่ก็คือยังเข้ารอบอยู่เพราะว่าประตูได้เสีย head to head ดีกว่าคือประตูได้เสียตอนนั้นตอนจบครึ่งแรกนะครับประตูได้เสียเนี่ยเท่ากันก็คือยิงได้3เสีย3แต่ว่า Head to Head ญี่ปุ่นดีกว่าเพราะชนะเยอรมันมา 2-1 แต่แล้วใครจะรู้ครับนาทีที่ 48 ญี่ปุ่นตีเสมอ พอญี่ปุ่นตีเสมอเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นญี่ปุ่นกับ สเปนเข้ารอบ นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับนาทีที่ 51 ให้หลังอีก 3 นาทีครับญี่ปุ่นมายิงตีไม่ใช่ยิงตียิงแซง นะครับ ขึ้นนำสเปนเป็น2-1 ตอนนั้นนี่ แฟนๆของเยอรมันบนอัฒจันทร์ก็หน้าเหลอหลาแล้วรู้ว่าผลอีกสนามหนึ่งโอ้โหคือสถานการณ์ตอนนั้นคือญี่ปุ่นกับ สเปนจะกอดคอเข้ารอบและญี่ปุ่นจะเข้ารอบเป็นที่1ด้วย หนักไปกว่านั้นครับหลังจากผ่านนาทีที่51อีกสนามหนึ่งที่ผมนั่งพากย์อยู่คอสตาริกากับเยอรมัน นาทีที่58ครับ คอสตาริกาตีเสมอเยอรมัน 1-1 นี่ตกหนักเลยครับเยอรมันตกหนักกว่าเดิมอีก นะครับตกรอบหนักกว่าเดิมอีก ไปเรื่อยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ มานูเอล นอยเออร์นะครับ โดน จับนะครับโดนเขาเรียกอะไร มีชื่อบน scoreboard นะครับคือก่อนหน้านั้นนอยเออร์ก็เซฟตอนก่อนจะจบครึ่งแรก ย้ายห้องใหม่แต่อยู่ที่เดิมติดถนนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับมาริโอนอยเออร์ก็มา ทำเข้าประตูตัวเองนะครับนาทีที่70ก็กลายเป็นคอสตาริกา นำ นะครับคอสตาริกานำโอ้โหทีนี้ เยอรมันเข้าตาจนครับสุดท้ายเปลี่ยนตัวเอาไคฮาแวตลงมาก็เป็นฮาแวตนั่นแหละครับที่ลงมาเหมา2ลูกแล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่งคนเป็น นิคลาส ฟอลคุกนะครับกองหน้าจากเวเดอร์เบรเมนก็มายิงประตูปิดกล่องให้เยอรมันชนะ 4-2 แต่มันก็ไม่พอครับเพราะว่าอีกสนามหนึ่งสเปนไม่ยอมตีเสมอครับ หรือใช้คำว่าสเปนตีเสมอ <laughs> สเปนตีเสมอญี่ปุ่นไม่ได้ สเปนตีเสมอญี่ปุ่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องที่ไม่น่าเชื่อขึ้นในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับเมื่อญี่ปุ่นสามารถเอาชนะ เยอรมันได้ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกแล้วก็สเปนในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายได้เท่ากับว่า ฟุตบอลโลกปีนี้เนี่ยญี่ปุ่นชนะแชมป์โลก5สมัยนะครับก็คือเยอรมัน4สมัยสเปน1สมัย เข้ารอบไปแบบหล่อๆเลยครับแฟนญี่ปุ่นน้ำตาร่วงผมเองผมยังขนลุกนะครับจริงๆในสนามของเยอรมันเนี่ยนะครับในช่วงที่คอสตาริกานำเนี่ยมันมีบางช่วงที่ ญี่ปุ่นเข้ารอบกับคอสตาริกานะมันมีบางช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ารอบกับคอสตาริกาแต่คอสตาริกาเนี่ยต้องลุ้นให้สเปน เขาเรียกว่าอะไร ต้องลุ้นให้ขออภัยคือสเปนเนี่ยชนะขออภัย <laughs> ญี่ปุ่นเนี่ยชนะสเปนใช่ไหมครับแต่ถ้าคอสตาริกาชนะได้เนี่ยคอสตาริกาจะเข้ารอบกับญี่ปุ่น ผมถึงบอกว่าช่วงที่คอสตาริกานำเยอรมัน 2-1 นะคือช่วงที่ ญี่ปุ่นกับคอสตาริกาเข้ารอบโอ้โหคือเกมมันพลิกไปพลิกมาตลอดเวลานะครับแต่ก็นั่นแหละช่วงท้ายก็กลายเป็นว่าลุ้นกันไม่ขึ้น กลายเป็นอินซีเล็กก็ตกรอบไปนะครับเข้าถ้าว่าเยอรมันเป็นทีมตัวเต็งทีมเดียวที่ตกรอบและเป็นการตกรอบแบ่งกลุ่ม2สมัยติดนะครับก็แสดงความเสียใจกับแฟนๆอินซีเล็กด้วยนะครับส่วน คืนนี้ขออภัยเดี๋ยวไปคุยกันก่อนเลยกลุ่ม E กับกลุ่ม F เมื่อคืนนี้ที่จบลงไปนะครับเมื่อญี่ปุ่นชนะสเปนญี่ปุ่นก็แซงสเปนเข้ารอบเป็นที่1นะครับส่วนกระทิงดุเขาหักก็หล่นมาเป็นที่2เข้ารอบเป็นที่2จับไขว้กันในรอบ16ทีมนะครับญี่ปุ่นก็จะไปเจอกับโครเอเชียนะครับที่2ของกลุ่ม F แล้วก็สเปนก็จะไปชนกับโมร็อกโกที่1ของกลุ่ม F ถามว่าง่ายไหม ถามว่าง่ายไหมในการที่สเปนจะเจอกับโมร็อกโกมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไอ้ที่ว่าแน่มันก็ไม่แน่ แต่ถ้าเกิดว่า มันจะเป็นเหมือนที่เราเห็นกันก็คือฟุตบอลโลกในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมัน คำว่าม้ามืดมันยากมาก อย่างเก่งเนี่ยมักจะมีม้ามืดหลุดเข้าไปรอบรองสักทีมหรือ2ทีมนานๆจะมี2ทีมนะครับส่วนใหญ่ก็จะหลุดเข้าไปสักทีมนึงสุดท้ายก็มักจะไม่ได้เข้าชิงหรือถ้าเข้าชิงก็แพ้อย่างเช่นครั้งที่แล้วที่โครเอเชียแพ้ฝรั่งเศส ก็ประมาณนั้น นะครับปีนี้โครเอเชียก็ยังอยู่นะปีนี้โครเอเชียก็ยังอยู่ก็ยังได้ลุ้นกันอยู่นะครับสวัสดีเพื่อนๆทางเพจ Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับสำหรับรอบ 16 ทีมสุดท้ายส่วนคืนนี้ ได้แล้ว2ทีมนะครับก็คือบราซิลกับโปรตุเกสนะครับบราซิลเนี่ยเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่ม G แล้วก็โปรตุเกสเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่ม H แน่ๆอยู่แล้วแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่า และอันดับ2นี่แหละครับน่าสนใจว่าใครจะเข้ารอบตาม ไปดูที่กลุ่ม G ก่อนนะครับ กลุ่ม G เนี่ยเป็นแคเมรูนจะเจอกับบราซิล เซอร์เบียจะไปตัดกับสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งสวิตเนี่ยอยู่อันดับ2ของกลุ่มนะครับเป็นรอง บราซิลอยู่3แต้มแต่ก็ แคเมรูนกับเซอร์เบียเนี่ยมีทีมละ1แต้มเพราะนั้น สวิต เจอกับ เซอร์เบียถ้าชนะ สวิตก็เข้ารอบ ไม่ต้องไปลุ้นผลแคเมรูน นะครับถ้าสวิตชนะสวิตจะเข้ารอบแต่ถ้าสวิตไม่ชนะ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นผลแคเมรูนกับบราซิลว่าภาวนาอย่าให้บราซิลแพ้ นะครับภาวนาอย่าให้บราซิลแพ้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาต้องมาลุ้นประตูได้เสีย นะครับในช่วงท้ายเพราะว่าตอนนี้ประตูได้เสียของสวิตเซอร์แลนด์คือบวก0คล้ายๆกับญี่ปุ่นเมื่อคืนครับมี3แต้มแล้วบวก0ส่วนแคเมรูนเนี่ย-1เซอร์เบีย-2มีทีมละแต้มอันนี้สำคัญ นะครับต้องรอลุ้นกันเพราะนั้นก็เดี๋ยวไปวัดกันนะครับแต่ถ้าเซอร์เบีย พลิกแซงสวิตเซอร์แลนด์ได้นี่เซอร์เบียมีโอกาสเข้ารอบเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องลุ้นให้ บราซิลนั้น เสมอ หรือเอาชนะแคเมรูนไปนะครับประตูได้เสียก็ต้องไปดูกันอีกว่าเซอร์เบียถ้าชนะสวิสจะชนะเท่าไหร่นะครับอันนี้มีลุ้นกันทั้งทุกทีมนะครับที่จะตาม บราซิลเข้ารอบนะครับ ส่วนอีกกลุ่ม H นะครับกลุ่มสุดท้ายโปรตุเกสก็นำเป็นจ่าฝูงชนะมา2นัดแรกก็เข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มนะครับค่อนข้างชัวร์นะครับแต่ว่าตามทฤษฎีเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ารอบเป็นที่1ก็ตามเพราะว่ามีประตูบวก3อยู่นะครับสำหรับโปรตุเกสกับบราซิล กลุ่ม H เนี่ยอีก1ทีมก็จะเป็นกาน่านะครับจะเจอกับเกาหลีใต้นะครับ ขออภัยกาน่าจะไปวัดกับอุรุกวัยนะครับแล้วเกาหลีใต้ก็จะวัดกับโปรตุเกส อย่าบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนเพราะกลุ่ม D ฝรั่งเศสทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเลยครับ <laughs> ฝรั่งเศสนี่คือแชมป์เก่านะครับ กูชนะมา2นัดแล้วกูไม่สนใจแล้วนะครับจัดตัวสำรองลงแล้วสุดท้ายแพ้ตูนิเซีย นะครับสุดท้ายแพ้ตูนิเซียดีนะตูนิเซียไม่เข้ารอบถ้าตูนิเซียเข้ารอบไปนี่บันเทิงนะครับสำหรับกลุ่ม D ซึ่ง วันนั้นเป็นออสเตรเลียที่ทำผลงานได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้น กาน่าเจออุรุกวัยเนี่ยอันนี้ก็วัดกันไปเลยนะครับถ้าอุรุกวัยชนะก็มีโอกาสเข้ารอบแต่ถ้าไม่ชนะก็อาจจะเป็นกาน่าที่เข้ารอบเพราะว่ากาน่ามี3แต้มอุรุกวัยมีแต้มเดียวอยู่บ๊วยนะครับ ส่วนเกาหลีใต้ก็อย่างที่บอกครับ โปรตุเกสเข้ารอบแล้วก็ต้องไปดูว่าผู้จัดการทีมของโปรตุเกสจะจัดตัวแบบไหนบรูโน่ เฟร์นันเดส ได้พักอยู่แล้วโรนัลโดพวกนี้ผมว่ายังไงก็ต้องมีการ rotation เพื่อเตรียมความพร้อมในรอบ16ทีมสุดท้ายนั่นแหละครับอาจจะเป็นช่องว่างให้เกาหลีใต้สบโอกาสสร้างปาฏิหาริย์เหมือนที่ญี่ปุ่นทำเมื่อคืนนี้ มีลุ้นนะครับสำหรับเกาหลีใต้เจอกับโปรตุเกสคืนนี้ก็รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดีแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไขว้กันเลยนะครับแข่งจบคืนนี้ก็บราซิลกับโปรตุเกส ขออภัยครับ กลุ่ม G กับกลุ่ม H นะครับใครที่ เข้ารอบเป็นที่1ก็ไขว้กับที่2ของอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วการแข่งขันเนี่ย มันก็ไม่ได้เว้นวรรคอะไรนะครับคือแข่งจบในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเสร็จ ก็ หมุนไปเลยก็ไป เขาเรียกอะไรไปวนลูปรอบ16ทีมเลยนะครับซึ่งก็จะเริ่ม คู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของ เนเธอร์แลนด์กับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งจะเล่นในวันพรุ่งนี้ 4 ทุ่ม วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ที่3ก็ เล่นรอบ16ทีมคู่แรกเนเธอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาแล้วก็ตี 2อาร์เจนตินาออสเตรเลียก็จะเล่นแบบนี้4 ทุ่มตี 2 4 ทุ่มตี 2นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะตอนนี้ที่ประกบคู่ได้แล้วนะครับผมไล่ให้อีกทีหนึ่งนะ เนเธอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาเล่นพรุ่งนี้เป็นคู่แรกนะครับ 4 ทุ่มแล้วก็อาร์เจนตินาออสเตรเลียตี 2นะครับ ส่วนวันอาทิตย์ นะครับ 4 ทุ่มก็เป็นโปแลนด์นะครับตี 2ก็เป็นอังกฤษ ฝรั่งเศสกับโปแลนด์นะครับ 4 ทุ่มวันอาทิตย์แล้วก็อังกฤษกับเซเนกัลตี 2อีกแล้วโอ้ยจะได้นอนดึกอีกแล้วเลยเนี่ยจะตื่นไหวหรือเปล่านะครับ ไปวันจันทร์นะครับญี่ปุ่นโครเอเชีย 4 ทุ่มนะครับแล้วก็ อีกคู่หนึ่งก็เดี๋ยวรอการประกบคืนนี้นะครับระหว่างกลุ่ม G กับกลุ่ม H นะครับว่าใครจะ เข้ารอบเป็นที่ 1 ที่ 2 ก็จะไขว้กันนะครับก็จะแข่งกันในวัน คืนวันจันทร์ตี 2นะครับ ส่วนวันอังคาร 4 ทุ่มเป็นโมร็อกโกเจอกับสเปนนะครับโมร็อกโกสเปน 4 ทุ่มวันอังคารแล้วก็ตี 2วันอังคารก็เดี๋ยวรอผลคืนนี้นะครับเดี๋ยวรอผลคืนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือนี่เดี๋ยวรอการไขว้ ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีเนเธอร์แลนด์อังกฤษนะครับขออภัยเนเธอร์แลนด์สหรัฐอเมริกานะครับเซเนกัลอังกฤษอาร์เจนออสเตรเลียฝรั่งเศสโปแลนด์ นะครับญี่ปุ่นโครเอเชียสเปนโมร็อกโกก็อีก2คู่คืนนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับแม่ต้องบอกว่ามันระห่ำจริงๆส่วนข่าวสารอื่นๆเรื่องของแวดวงลูกหนังก็ต้องบอกว่ามีประเด็นของทีมจากกันโชซิอา1ทีมนะครับก็คือมาลายยูเวนตุส ตอนนี้คือโดนทางด้านของยูฟ่าเนี่ยเดินหน้าสอบด้วยนะครับถ้ามีการกระทำความผิดจริง ก็อาจจะโดน เขาเรียกอะไรปรับตกชั้นเหมือนในอดีตที่เคยเป็นมานะครับที่ยูเว่โดนปรับตกชั้นด้วยโดนริบแชมป์แล้วยกแชมป์ให้กับอินเตอร์มิลานอะไร เมื่อหลายสิบปีก่อนครับก็เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วกับยูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานในสมัยนั้นนะครับเพราะนั้นตอนนี้ยูเว่ใครเป็นแฟนของม้าลายก็ให้กำลังใจทีมไปนะครับส่วนลิเวอร์พูลกับแมนยูประเด็นที่เกี่ยวข้องการประกาศขายสโมสรก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจายังไม่มีอะไรมากนะครับส่วนตลาดนักเตะก็อย่างที่ผมบอกครับตอนนี้คือเอามาพูดมันก็พูดได้แค่ว่าน่าจะคาดว่านู่นนี่นั่นยื่นแล้วคุยแล้ว อะไรแล้วแต่ท้ายที่สุดมันยังไม่ได้เปิดตลาดมันก็ได้แค่ เสพข่าวไปวันๆก็ตามลุ้นกันเอานะครับอย่างจูดบิลลิงแฮมเนี่ยผมยังนิ่งอยู่นะ ผมแจ้งก่อนแฟน ทางเพจ Facebook หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากได้จูดบิลลิงแฮมอยากได้ดีแคนไลท์อยากได้ตัวเก่งๆมาร่วมทีมเชียร์ของเราอยู่แล้วแต่ นะครับเรื่องสถานภาพการเงินเรื่องของ การเปลี่ยนถ่ายเจ้าของสโมสรใหม่อะไรต่างๆนานาหลายๆอย่างในสโมสรที่มันกำลังเปลี่ยนแปลง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงล็อกกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ที่มีราคา หลักมูลค่า100ล้านปอนด์อีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแฟนลูกหนังทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับช่องนี้ก็บ้านๆสบายๆคุยกันแบบเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลอะไรเป็นเพียงแต่คนชอบเล่นฟุตบอลเป็นคนชอบฟุตบอลนะครับเห็นอะไรพูดอะไรรู้สึกยังไงก็เอามาแชร์กันนะครับเช่นเดียวกันเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับผู้ Football Life พรุ่งนี้มีประเด็นที่เราจะต้องมาสรุปว่ารอบ 16 ทีมมีใครบ้างใครเจอใครแล้วแข่งกันวันที่เท่าไหร่มาคุยกันอีกทีหนึ่งแบบเบ็ดเสร็จนะครับโปรแกรมตารางก็น่าจะ พร้อมแล้วก็รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีด้วยตอนนี้ที่สำคัญนะแฟนฟุตบอลทิ้งท้ายนิดนึงนะตอนนี้กสทช.คนที่ให้งบประมาณมา600ล้าน มาซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลเนี่ยกำลังหึ่มห้ำใส่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนื่องจากเหมือนกับว่ามองว่าทำผิดกฎ และอาจจะริบ เงิน600ล้านนั้นคืน ซึ่งกกท.ก็ต้องไปหาเงินมาคืนเขาถ้ากสทช.จะเอาคืน <laughs> คือตอนนี้มันกลายเป็นว่ากสทช.กับกกท.พบกับกกท.กับ True เนี่ย ไม่รู้อะไรประเทศไทยปวดหัวอิบอายเลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับไปแล้วคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับลาแล้ว หัวจะปวด Thailand Only